สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่ากับผมครูวัฒน์สอนดีดพิณนะครับเนาะฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับนะครับ อาจารย์ครับว่าซั่นอยากได้แบบว่าเทคนิคที่แบบว่าฝึก ทุกๆมือแล้วก็ให้นิ้วเฮามีพัฒนาการมือซ้ายกับมือขวาไปพร้อมๆกันเบิ่งนะครับเทคนิคนี้เลยนะครับเทคนิคที่ผมใช้ฝึกตอนฝึกหัดเล่นนะครับแล้วก็ แม้กระทั่งจนถึงปัจจุบันเกือบ 20 ปีที่ฝึกเล่นมานะครับก็ยังใช้เทคนิคนี้ฝึกอยู่นะครับมาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ นั่นก็คือวิธีการไล่นิ้วนะครับเขาเอิ้นถ้าแม่นเฟสมันครบเนี่ยเขาสิเอิ้นการฝึกนิ้วแบบโครมาติกแต่ว่าเฟสมันบ่แม่นสากลมันเลยบ่ได้เอิ้นว่าการฝึกแบบโครมาติกแต่ว่าคล้ายๆกันนะครับนำมาประยุกต์ใช้ในดนตรีพื้นบ้านเฮานะครับโดยเฮาจะใช้นิ้วชี้กดช่องแรก นะครับนิ้วกลางกดช่อง2นิ้วนางกดช่อง3นะครับนิ้วก้อยกดช่องที่4นะครับมือขวาเฮานะครับกาดีดสลับน้ำลงขึ้นลงขึ้นแบบนี้นะครับเอาลองเบิ่งพร้อมกันนะครับเนาะผู้ใดบ่เคยฝึกนะครับลองฝึกช้าๆเบิ่ง เห็นบ่เสียงบ่ม่วนแต่ประโยชน์มหาศาลครับพี่น้องนะครับ ซี่กลางนางก้อยพอเฮาเริ่มคล่องแล้ว นะครับเฮาก็เปลี่ยนสายมาเป็นสาย2ซี่กลางนางก้อยคือกันซี่กลางนางก้อย นะครับ เห็นบ่ดีสลับเพื่อนประโยชน์มหาศาลนะครับนิ้วต่อไปนะครับ สายหนึ่งครับนะครับนิ้วซี่คือกันเริ่มจากนิ้วซี่ก่อน พอเขาเริ่มคล่องแล้วก็เริ่มจับจุดได้แล้วนะครับเขาลองฝึก3สายนะครับ ไล่มาเลย โดยจังหวะให้มันซ้ำกัน เห็นป่ะครับนะครับแล้วพอสุดแล้วนะครับเขาก็ไล่กลับ เนี่ยนะครับประโยชน์มหาศาลถึงแม้ว่าลายทำนองมันจะบ่ม่วนแต่ว่าผู้ใดฝึกได้ทุกๆมือ นะครับสังเกตโลดหมู่ที่อาจารย์เพิ่นเล่นแบบว่านิ้วปลาหมึกนิ้วเร็วๆเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนี่ล่ะพื้นฐานเบื้องต้นเพิ่นก็ค่อยๆฝึกทีละนิดทีละหน่อยมื้อละนิดมื้อละหน่อย3นาที5นาทีดีกว่าบ่ฝึกซะเลยนะครับเนาะพอนี่เสร็จแล้วปุ๊บเอาถอยกลับนะครับกับนิ้วก้อยก่อนนะครับ เริ่มให้มันคล่อง แล้วก็เปลี่ยนสาย นะครับแล้วก็เปลี่ยนสาย เริ่มจับทางได้แล้วเขาก็3สายเลย โดยฝึกจังหวะให้สม่ำเสมอนะครับ ขึ้นมานี่ เอาลองรวมกันเบิ่ง เห็นบ่นะครับเนาะฝากพี่ต่อน้องครับมื้อนี้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้มหาศาลสิเฮ็ดให้นิ้วเฮาคล่องไปตลอดนะครับ เวลาที่เฮาเริ่มฝึกเล่นหรือว่าแม้กระทั่งเล่นเป็นปัจจุบันเล่นมาโดนๆหลาย10ปี20ปีก็ต้องฝึกเทคนิคนี้เพราะว่ามันซอยบริหารกล้ามเนื้อนะครับบริหาร ข้อนิ้วนะครับบริหารข้อมือซ้ายบริหารข้อมือขวาบริหารนิ้วมือซ้ายบริหารนิ้วมือขวานะครับซอยได้หลายเติบนะครับผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานเด้อครับเด้อนะครับเนาะผู้ใดอยากได้พิณงามๆไม้แต้ดำสวยงามนะครับมีพร้อมส่งนะครับโดยพิณร้อยเอ็ดของเฮานะครับเนาะ แล้วก็นะครับ ซื้อไปแล้วเล่นบ่เป็นเฮ็ดจั่งใดล่ะอาจารย์สอนให้ <laughs> แนะนำให้พร้อมนะครับวิธีการเบื้องต้นจั่งซั้นจั่งซี้นะฝึกจั่งใดเริ่มจากหม้องใดเฮาแนะนำให้นะผู้ใดมักนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ผู้ใดมีคำถามนะครับมาเบิ่งบ่ทันหรือว่ามาเบิ่งรายการสดเฮาบ่ทันนะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ว่าอยากให้แนะนำแบบนี้เด้อครับอาจารย์นะครับบอกแน่วิธีการใช้จั่งซั้นจั่งซี้นะครับผู้ใดอยากได้เอฟเฟกต์ผู้ใดอยากเรียนหรือว่าผู้ใดอยากได้พิณหรือว่าผู้ใดบ่อยากได้หยังอยากคุยซื่อๆนะครับเนาะติดต่อสอบถามนำหมายเลขโทรศัพท์ ID นะครับเนาะหรือว่า ID Line ผมนี่แหละโทรศัพท์มาก็ได้087ครับ932 2717คือเก่า087 932 2717ครับยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านพบพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ